สวัสดีค่ะ อยู่ที่เดิมค่ะ แล้ววันนี้หนูอยากจะมาให้ดูหอกอง ซึ่งมันมีความแปลกประหลาดอยู่หนึ่งอย่าง อย่าบอก ตึ๊ดตึ๊ดตื้อมันก็คือมีแมวอยู่ข้างบนนั่นเองสองตัว ดูสิ
หอกองคืออะไรอ่ะ
หอกองคือ ทำหน้าที่สำคัญในการส่งสัญญาณบอกแก่ผู้คนในพระนครถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
นี่เหรอคะหอกอง ในแมว
มันมีแมวอ่ะ มันมีแมว ข้างบนจะมีไหม ไม่มี ไปตีกับหนู ไม่มีเสียงเขาตีเบาๆ
ตีให้ได้ยินเสียงค่ะ ตีให้ได้ยิน
ได้ยินไหม
ซื้ออะไรคะ
อันนี้สองอันค่ะแล้วเขาบอกว่าให้สุ่ม กี่ลายนะ12ลายและหนูอยากได้2ลายหนูก็เลยเอา2อันแต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้สิ่งที่หนูชอบไหมเดี๋ยวมาแกะกัน เฮ้ยอยากได้ตัวนี้อยู่พอดีเลย
ไหนคะ
อยากได้ตัวนี้อยู่พอดีเลยอ่ะ เนี่ย อามาอาบา อีกตัวต่อไปนะคะหนูไม่อยากได้ตัวหนึ่งแต่หนูอยากได้ทุกตัวแต่ว่ามาดูกัน แกะไม่ออก แกะไงอ่ะ แกะไม่ออก
ที่ฟังนะคะ
นี่ได้แล้ว ตัวที่หนูชอบ
แต่เอามาวางบนมือ
อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้พอดีเลย
เอ้า ทำไมมันเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันแต่หน้าไม่เหมือนนะ
อ๋อหน้าไม่เหมือน
เนี่ย
เขาคือร้านอะไร ไอศครีมแอนด์ท
มีเสียี มีเสีย
อ่านว่าอะไรนะ
มีเสีย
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 มิเสีย
ไม่โมเมนต์ไม่มี
มิเสีย
เสียก็ได้
มิกหรือเปล่ามิกยูหรือเปล่า
มิดยูนิเวิร์ส เรายังฟันเลย
เขาฟาดอะไร ฟาดถั่ว
ยังไง
เนี่ยเหรอคะ ถั่วตุ๊บตับเหรอคะ ฟาดอีกแล้วจะฟาดอีกแล้ว มินทำอันนี้ไหมหมาทำเป็น
ไหน
เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย
ค่ะ
อะไรอ่ะ
รังนก
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือ
กะละแม
กาละแม
หนูเคยจะกินกะละแมแต่ว่ามันตกพื้นซะก่อนก็เลยไม่ได้กิน <laughs>
อันนี้คือข้าวควบ
หนูชอบกิน
ยายเรียกอะไรยายเรียกข้าวเกรียบว่าว
เอาไหม หนูเอาได้ไหม
คะ
อร่อย
เท่าไหร่ถามคุณป้า
เอาได้ไหม
อืม
อร่อยดี
ค่ะ ข้าวเกรียบว่าว
อันนั้นคือห้องภาพการเวลานี่
หนึ่ง
นี่คือใหญ่กว่าหน้าหนูดูสิ 10 เท่าเลย
อืม กี่ชิ้นคะน่ะสองชิ้น
สองชิ้นแต่ว่ากินได้ไม่จำกัดเวลา
เอาจริงเหรอ <laughs> กินได้ไม่จำกัดเวลา
ถูกต้อง
เรามาอีกแล้ววิจิตรจองเปียง
ครั้งที่2 3 4 5 6 7 8
อันนั้นคือเขาถ่ายรูปใช่ไหมคะ
การเวลาเราก็ไปเช่าชุดไปเปลี่ยนได้
อ๋อเช่า ถ่ายรูป200ถ้ารูปรวมกรอบ400 บาท
ขอถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วหนูก็มีน้องตัวนี้ ตั้งชื่อน้องแล้วค่ะ
ว่า
น้องตัวนี้ที่มันเป็นแบบหน้าเศร้าๆใช่ไหมหนูตั้งชื่อว่า
ค่ะ
Snow Sad
สนุแซด และที่ไม่เศร้า
แต่ว่า อันที่ไม่เศร้าก็คือ Snow Happy
โอ้ อันนี้เขาทำอะไร ช่วยเหลือเด็กพิเศษโรงเรียนวัดห้วยหม
พิเศษ โรงเรียนวัดห้วูยหมอจังหวัดราชบุ
เอาไปลอยใช่ไหมคะ
รี ไม่เอา เอาไงแกะไง เอ้ยแกะไงอ่ะ เอามันถังมันยางมันรัด มันกรอบมันก็เลยเอาไม้ไปชี้ๆแล้วว่ามันแตก อร่อยมาก